จ้า
พอสิว่าเรื่องอันกรวินคลินิกกรวินคลินิกก็คือ มันมีแบบว่ามีหลายเพจที่กำลัง มีหลายเพจที่กำลัง anti กรวินคลินิกหรือว่า กรวิน Hospital and Masterpiece นะพี่อ๋องเนาะเขาบอกว่า เขานั่น ซีแบนกรวินคลินิกนั่นนี่นู่นบ่มีความไม่มีความน่าเชื่อถือนั่นอันนี้เขาก็เรียกว่าแนะนำแบบว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยบอกว่า กรวินคลินิกนี่คือเขามีความน่าเชื่อถือไม่งั้นเขาจะให้โกกิไปทำตาหรอไม่งั้นจะไม่ให้นกไปทำจมูกหรอ
ไม่ถึงมันเกิดจากอะไร
ไม่ บอนพี่นนท์เล่ากับว่ามันมีคนแบบว่า อันตั้งเพจแบบว่า anti กรวินคลินิกอย่างสินะ ก็เลยว่าก็เลยเราในนามเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยออกพูดเป็นประชาสัมพันธ์ว่ากรวินคลินิกนี่เพิ่นถ้าเพิ่นบ่เติบโตเดี๋ยวคุณผ่านนี่พี่น้องตะกี้เพิ่นมีข่าวใหญ่ก็จริงในหลายๆปีก่อนเขามีข่าวเขาจริงแต่เป็นข่าวเก่าไปแล้วแล้วมันจบไปแล้วซึ่งทุกวันนี้ลูกค้าเขาเยอะมากลูกค้าเขาหลายแห้งพี่น้องกรวินคลินิกคือบอกเลยว่าการทำของคนนี่หมายว่าการทำหนาหรือการถ้าอย่างนี้ เขาทำด้วยมาตรฐานถูกต้องทุกอย่างต่อให้คุณสิไปแอนตี้ไปคุดไปยั้งเขานี่มันไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องเก่าเขาก็จบไปแล้วเรื่องเก่าที่แบบว่าเป็นข่าวทุกคนเคยมีข่าวมันจบไปแล้วก็จบไป อันนี้ให้พี่โนตเล่าให้ฟังว่ามันมีคนอันนี้ชันเดอร์สินะเพื่อก็เลยฝากถึงมาให้มาฝากประชาสัมพันธ์พร้อมว่า ถ้าหนึ่งล่ะ ถ้าคลินิกบ่แน่จริงมันก็อยู่ไปพี่น้องเพราะทุกวันนี้มีการตรวจสอบมีการตรวจสอบจากทางภาครัฐมีการตรวจสอบจากทาง โอ้ยอาหารและยามีทุกอย่างกันเป็นคลินิกบาบาบอมันไม่สามารถเปิดได้พี่น้องนึกออกบ่และไม่สามารถเติบโตได้30กว่าสาขาทั่วประเทศนึกออกไหม อันนี้ก็เลยพยายามจะบอกว่ากรณีคลินิกบางเพิ่นว่าย่านบางคนนี่ไปอ่านแล้วรู้สึกว่าไปอ่านข่าวเก่าแล้วรู้สึกว่าบ่สบายใจนะครับพี่น้องไม่สบายใจก็ลองถามคนที่เขาไปใช้งานจริง ผู้ถือใจก็มีเยอะผู้เฮ็ดมากแล้วบ่ถือใจมันมีไหมมันก็มีแหละบางมันหน้าคนเนาะมันหนาคนมันกับสู้หมองนะพี่น้องบางคนไปเฮ็ดเลือดหมองเลือดนั่นก็ยังว่าถือใจก็มีมันแล้วแต่คนด้วยแต่มาตรฐานของเขานั้นมีอยู่แล้ว มาตรฐานของเขาเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดมันมีอยู่แล้วมาตรฐานสากลอยู่แล้ว ต่อให้คุณสิไปทำลายคนอื่นอ่ะมันทำลายไม่ได้หรอกนอกจากทำลายตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้จะฝากแค่นิดนึงอ่ะพี่น้องว่า กรวินคลินิกเขา เปิดคลินิกด้วยความมาตรฐานมาตรฐานของคลินิกที่เปิดได้ตามปกติและลูกค้าเขารีวิวเยอะมากซึ่งการตลาดเขาก็ยังดำเนินการต่อไปอย่าง ปกติเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกระบอกเสียงน้ำบากรวินคลินิกตัวนี้หรือว่ากรวินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมเป็นไปตามมาตรฐานของคลินิกที่กำหนดไว้แล้วนะครับพี่น้องและลูกค้าประจำก็เยอะมากไม่งั้นไม่เชื่อไปอ่านรีวิวได้เลยไปอ่านรีวิวนะครับพี่น้องไปเบิ้งสาขาขอนแก่นกับมีทุกประเทศมีทั่วประเทศพี่น้องมีสุหมอง นะครับ อันนี้ฝากด้วยหนึ่งอย่างกิ้งกังนะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อให้เที่ยวสนุกนะจ้าสั่น บอสโน้ตฟ้องมันเลยค่ะอุ้ยอันนี้จะบอกเลยว่าถ้าคุณเจอระดับ ยิ่งกรวินคลินิก and Masterpiece นะครับคือมาสเตอร์พีซบองมาสเตอร์พีซบอง
KRM หรือเปล่า
KRM ขอนแก่นนะซึ่งเขาเป็นหุ้นเขาเป็นบริษัทระดับพันล้านเนี่ยถ้าเขาฟ้องคุณเนี่ยฉันบอกเลยตายสิไงแก่ฉันเลยเตือนว่าระวังเดี๋ยวจะหาว่าเขากลั่นแกล้งเราจะหาว่าคือคนที่เขาทำธุรกิจใหญ่ๆที่เขาทำธุรกิจโตๆถ้าคุณไปใส่ร้ายในสิ่งที่มันไม่ถูกถ้าคุณไปใส่ร้ายในทางที่มันผิดเห็นไหมล่าสุดเห็นไหมที่ว่า ร้องไห้นะ
อืม
เห็นบอยคลิปล่าสุดที่ว่าเป็นผู้หญิงนะ
หมายถึงว่าไม่เป็นโรงไม่หมอที่รู้จักที่เป็นอาจารย์แพทย์นะเขาก็อยากไปเจอกันอยู่อุดรเขาก็บอกว่าเขาก็ได้เข้าไปตรวจเข้าเวรเข้าอะไรอยู่โรงพยาบาลพี่รวมหมดเลย
เห็นไหมล่ะ
หมอที่เป็นอาจารย์แพทย์ที่สอนพวกนักศึกษาแพทย์อะ
เขาก็ได้ไป
คือมันเป็นโรงพยาบาลแบบว่าอันนี้แล้วเป็นโรงพยาบาลแบบ มันมาสเตอร์พีซกับกรวินเขาทำรวมโรงพยาบาลร่วมกันเป็นแบบโรงพยาบาลใหญ่แห่งแรกในอีสานแห่งสินา ก็คือมีอาจารย์แพทย์มีหมอในภาคอีสานเยอะมากแล้วหมอระดับประเทศอะที่เขาแบบว่าจะได้เข้าไปทำงานในโรงพยาบาลนี้อ่ะ
แมน
เออมีแต่หมอดังๆหมดเลย มาสเตอร์พีซกรวินอาจจะบอก
หมอก็เลยเตือนว่าก็เลยมาเตือนว่า ขันบอกอย่าง
ไปหาบอที่ไปแดนด้วยเขาจะฟ้องเลยน่ะ
บ่ได้อันนี้เพิ่น
หุ้นแม่หุ้นโรงพยาบาลเขาน่ะหลักร้อยหลักอันนี้นะคะ
600 ล้านพันล้าน
เออ
อ้า
ไม่ได้บัญชีมีประวัติร้านระวังเขา
สู กูเห็นหลายคนแล้วอันขอโทษจ้าจิบ่เฮ็ดอีกแล้วจ้าขอบคุณในโอกาสด้วยจ้า
บัดยามเว้า
แต่ว่าอันถ้าเป็นระดับแบบว่า ระดับสูงอ่ะเขาจะบอกได้ว่าอันขอโทษจ้าได้เขาจะไปคุ้นเขาคุกเลยดิ
เขาบ่
เขาเอาเงินอย่างเดียวจ้ะ
เขาคุกจ้า คุกรออยู่จ้าเห็นไหมเนี่ยบอก พลาดแล้ว ถ้าจะอันอะไรที่มันยังไงอย่าไปเล่นน้ำเพลินต่อเขาอยู่ตามเขาเตือนกันแต่ว่าหักกันแพงกันเขาไม่อยาก เป็นล่ามปามธุรกิจเพื่อนเพื่อนอยู่ของเพื่อนไป ด่าคนด่าไปแล้วอย่าไปด่าธุรกิจเป็นว่าธุรกิจมันมีแบบว่ามันมีหลายหลายหลายอย่าง มันถ้าเกิดเพื่อนเอาจริงแล้วมันสิสมบัง I love you.